ยกที่สามของมวยเอกใจในคืนนี้นะครับ ฝ่ายแดงฟ้าเป็นหนึ่ง ป.อ่าวทะเลบางเสร่ฝ่ายเงินเด่นสยามปอเชื้อสูง
หมุนมาเนี่ยหมุนไปพันด้วยพันเนี่ยตีตีคอไปเลยคอคอไป ไม่ต้องตกใจ เออไม่ต้องตกใจ
เอาละแลกกันนี้ครับหัวศอก ไปต่อมาเข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปแล้วต่อเดียวแล้วต่อไป เอามาต่อไป เอาละ เอาละมวยไทยใกล้ ดูฮะ หัวใจใหญ่ประตับแล้วครับจ้างนี้ฮะ อยู่ในยกที่สาม เดี๋ยวก็รู้สู้หรือไป